หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำเจ๊จรินนะเออเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มนะเบอร์โทรตามนี้นะร้านนี้ร้านเด็ดมากนะ เป็นร้านที่อร่อยมากนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศนะครับ นี่มีปิ้งไก่ด้วย อ๋อแยกน้ำขออนุญาตบวกเพิ่มสิบบาทนะนี่ตำกันแบบกระจายเลยนะตำไม่หยุดเลยนะครับ นี่น้ำตกก็มี นะส้มส้มตำอีสานต้องไว้ใจร้านนี้เลย โอ้ เออพิกัดร้านอยู่ถนนพระยาสัจจาชลบุรีนะครับนี่
เช้าเช้ามีตับหวานด้วยเมื่อกี้เราสั่งอะไรเธอไปตำไทยเหรอ เออแล้วก็มีตับหวานด้วย ต้มแซ่บข้าวเปล่านะคะลุงรอง
กินไก่แล้ววะ ไม่กินอะไรส้มตำ กินอย่างเดียว ส้มพี่เหลือสองไม้
เดี๋ยวเพิ่มคอไปก็แล้วกันเนาะ
อะไร
อันนี้ไม้เท่าไหร่
นี่มีปีกไก่ไม้ละสิบบาท ของเราได้แล้วเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับ
เออห้าเก้าสิบค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกินกันที่บ้านนะนี่เราได้มาแล้วนี่ มาเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะส้มตำร้านจรินนะครับ แต่เขาบอกว่าอร่อยมากมาเดี๋ยวพี่หนุ่มพากิน นี่เรามากินกันนะครับมาชิมน้ำปลาร้าก่อนอร่อยไหม อืม อืมรสชาติบอกแบบออกอีสานอีสาน อร่อยดี อร่อยนะ รสชาติอีสานอีสานนะครับนี่ก็ซื้อมากินอยู่บ้านนะ เกลียดนั่งที่ร้านเขาที่ร้านคนเยอะนะครับ ส้มตำก็จะขายอยู่สี่สิบบาทห้าสิบบาทประมาณนี้นะครับ อร่อยมาก ก็แบบรสชาติอีสานเลยส้มตำ เค็มเปรี้ยวนัว อืมอร่อย พี่หนุ่มสั่งมาเป็นตำปูปลาร้านะครับนี่ นี่ อืม ใช้ได้อยู่ ข้าวเหนียวก็จะประมาณ ห่อละห้าบาท ปีกไก่ก็มาละสิบนะครับ อร่อยอยู่ปีกไก่ หมักสีเหมือนจะไม่อร่อยนะแต่อร่อยนะครับ สีเหมือนไม่ได้นะแต่ได้นะรสชาติ อืม อืมอร่อยอร่อย นั่งอยู่ถนนพระยาสัจจาชลบุรีนะ ชื่อร้านจรินนะครับ เขาอืมขายดีมาก ก็โอเคนะครับคลิปสั้นๆเนาะใครอยู่ชลบุรีก็ลองไป แวะไปกินกันได้นะร้านจรินนะครับ มีน้ำตกลาบข้าวหมูย่าง ตับหมูตับหวานมีหมดนะครับเป็นอาหารอีสานนะครับ โอเคคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายสั้นๆครับ